ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ ฝึกอภิญญาเป็นมื้อที่สามค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ก็สิเป็นช่วงก่อนฝึกนะคะเก็บภาพให้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะ รายละเอียดนะคะพี่น้องค่ะนี่บนฝึกอภิญญานะคะพี่น้อง ที่ฝึกอภิญญาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็สิมีทีมงานพร้อมกันมื้อนี้ก็ ฝึกพร้อมกันสิบเอ็ดคนนะคะพี่น้องค่ะสิบเอ็ดคนหนึ่งองค์นะคะกับพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พระเพิ่นมา ฝึก นะคะสิบเอ็ดคนแล้วก็พระหนึ่งรูปนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม อืม เมื่อวานนี้ตอนเดินเห็นนะเห็นอาการออกเลยเหมือนคนแก่ค่ะ
อ๋อใช่มันก้าวไม่ออก
อ่า อ่าอันนี้เครื่องหมายสวัสสวัสดิกะสวัสดิกะ สวัสดิกะนะคะพี่น้องนั่นนี่เครื่องหมายสวัสดิกะนะคะที่ หลวงพ่อเพิ่น ค้นพ้อนะคะพี่น้องคะเวลาเฮาสิ ทรงญาณทรงจิตทรงใจไปไสนะคะต้องเอาเครื่องหมายนี้ซอยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเอาผู้ใดบ่เรียนก็สิบ่รู้นะคะต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ อดิกะนะคะพี่น้องเด้อ อ่า อดิกะอ่าเครื่องหมายอดิกะนะคะพี่น้องก็สิฮ้องยากแหน่จักหน่อยนะเป็นศัพท์ของหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่นะคะ การมาฝึกก็บ่แม่น ค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นสิรู้ค่ะพี่น้องค่ะการมาฝึกบ่แม่น บ่แม่นว่าสิสำบายค่ะพี่น้องค่ะบ่การฝึกการ เห็นทุกขเวทนานี่ก็ บ่แม่นธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะก่อนสิฝึกแต่ละอย่าง แลกเปลี่ยนมาได้ความทรหดอดทนค่ะพี่น้องค่ะความเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งค่ะพี่น้องค่ะความอดความทนหลายพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นการนั่งการเดิน การนั่งการเดินการหยังก็อย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงปฏิบัตินี่ถือว่าบ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง เข้มข้นเข้าไปทุกขณะทุกขณะแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดสิเก็บรายละเอียดเข้าไปให้เบิ่งครู อ่าขั้นตอนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่สามค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิไปฝึกอยู่บ่อจระเข้สามมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝึกที่บ่อจระเข้สามวันนะคะอาจจะเป็นแยกร่างค่ะพี่น้องค่ะแยกร่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสิรู้ว่าเป็นจังไดมาจังใดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเตรียมพร้อมแล้วนะคะพี่น้องเนาะกำลังรอทาง ลูกอ่าคนมาฝึกนักเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะนี่เป็น ที่หลวงพ่อเพิ่นค้นพ้อมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นใช้เวลาโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนมานี่ซั่วสิได้มา ฝึกมาสอนให้ลูกศิษย์ลูกหานี่บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเครื่องไม้นี่บ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง สามารถที่ฝึกจิตฝึกใจที่สิทรงญาณได้ค่ะพี่น้องค่ะทรงญาณ นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บางสิ่งบางอย่างต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อ ไม่ได้การบ้านเลย แล้วมามาจากไหนนะมาไปเรียนจากไหนมามั่งแล้วเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เรียนตามสายพระอาจารย์สายฝนค่ะ
ไม่ไม่พูดถึงอ่ะไปสาขาไหนมามั่งไป
อ๋อไป
ของหลวงพ่อ
ของก็ไป
อ่า
บ้านอยู่อยุธยาแต่แต่ไปผ่านกรรมฐานที่สงขลา
สงขลานี่เป็นไงมั่งสงขลายังไม่เคยไปถึง
ค่ะวัดป่ารัตภูมิโอ้ดีค่ะ
เหรอใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่แต่ว่าเวลาทวนญาณแล้วค่ะก็แปดวันติด
แปดวันติด
ก็ใช่ก็จะได้สภาวะญาณที่มันแข็งขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าทุกคนจะต้องอยู่วัดแปดวัน
ค่ะโอ้แสดงว่าน้อยกว่าศรีวิไลเพราะศรีวิไลต้องอยู่สิบสี่วัน
อ๋อไม่หมายถึงว่าศรีวิไลยังไปกลับได้
อ๋อ
แต่รัตภูมินี้คือต้องอยู่แปด
อ๋อ
หนึ่งถึงแปดต้องอยู่เลย
โอ
แล้วเก้าเก้าก็ไปเก้าสิบสิบเอ็ด
้ อ่ะ
อ่ะอันนี้ต้องอยู่ติดกัน
ค่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ก็อีกต้องอยู่ติดกันแต่อย่างวัดป่าเราไปกลับไปกลับหนึ่งวันหนึ่งวันได้ใช่ไหมคะนะสภาวะยามมันก็จะต่างกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะแล้วก็ไปยะลา
ยะลานี่ยะลานี่สาขาของใครยะลาสาขาของหลวงพ่อใหญ่ใครดูแลคะยะลา
ของ ใช่ อ่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าพระอาจารย์เสือท่านเป็นคนดูแล
อ๋อพระอาจารย์เสือ
รักษาการ
อ๋อพระอาจารย์เสืออยู่ที่ยะลา
ใช่เป็นคนสอน
อาจารย์เอกอยู่สงขลา
นะคะใช่ค่ะเป็นสาขาเดียวกันใช่ค่ะ
อ่าที่รัตภูมิเนาะ ใครอยู่ที่ทางใกล้รัตภูมิหรือว่าสงขลาก็ไปหาอาจารย์ท่านได้เนาะ
ใช่ค่ะยินดี
ค่ะไปปฏิบัติธรรมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ แล้วมีความประทับใจยังไงมาฝึกกับหลวงพ่อเรามีอะไรที่ดีและที่มันแตกต่างกว่าแต่เก่าไหม
เออเมื่อก่อนจะเป็นสายของนั่งกรรมฐานของสายทั่วไปอะนะคะที่ว่าถือศีลแปดทั่วไปก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานแต่พอมาผ่านของสายเนี้ยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ อืม
มันดีในจิต ต้องบอกเลยตั้งแต่ผ่านกรรมฐานไปก็จะดีในจิต
อืมได้ทำให้เรา
มันดีขึ้นใช ใจ
จิตใจเข้มแข็ง
เข้มแข็งขึ้นใช่ค่ะ
อืม
มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นรู้ทันตัวเองมากขึ้น
อืม
พอจบการทวนยาเนี่ยมันก็จะมาในเรื่องของไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ก็จะรู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราคิดอะไรจิตเราจับได้คิดนะอันเนี้ยคิดอ่าตัดระวางมันก็ทำให้บางทีคนชีวิตทางโลกมันมีปัญหาเยอะ
ค่ะ อืม จ้ะ
มันก็จะสามารถเอาตรงเนี้ยไปใช้ได้
อืม
อ่าเราคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับบางคนเนาะ
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจหรือใดๆเราก็เอาตรงเนี้ยไตรลักษณ์
อาๆ อืม
ตัดไปอ่ะนอนก่อนใช่มันก็ทำให้ร่างกายพักผ่อนเต็มที่เนาะมันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นจิตเราก็ดีขึ้นถึงเวลาก็ไปทำงานใหม่
มาช่วยได้ อืม อืม ค่ะแล้ว
ครับใน
อ่าเป็น
อืม
เมื่อรู้ชัดเจนขนาดนี้อยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่มาเนี่ยให้มาทำยังไงดีครับ
แบบนั้น อ่าค่ะ
อย่างคนที่แบบไม่มีทางออก เออ หมดสิ้นหนทางบางคนคิดสั้นอะไรเงี้ย
อ่าค่ะก็มีเอ่ออย่าง
อืม แนะนำอะไรไหม มีคำแนะนำที่เขาอยากช่วยเขาไหม อยากช่วยแบบ
อยากอยากให้ลองมาสายนี้ก่อนค่ะ
ค่ะอ๋อ
ให้ลองมาปฏิบัติด้วยตัวเองเป็นเรื่องของเฉพาะตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะใครทำใครได้ใครใครปฏิบัติคนนั้นได้ฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆยิ่งทำยิ่งได้
ค่ะ ค่ะอยากให้
ฉะนั้นถ้าเชิญชวนนะคะก็อยากให้ลองมามาดูมาสัมผัส
อา ค่ะ สัมผัส เนาะ สัมผัสกับหลวงพ่อใหญ่
ใช่
สัมผัสกับสถานที่เรือที่เราปฏิบัตินี่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ละสถานที่มีโอมีครูบาอาจารย์ทุกที่แล้วก็
อืม
ยิ่งสัมผัสยิ่งปฏิบัติยิ่งสัมผัสได้
ค่ะ
ยิ่งรู้ถึงแก่น
ค่ะ
ของสายวิชาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทางกรรมฐานเรื่องทางม้างกายเป็นยังไงมั่งม้างกาย
<laughs> มาไกล
สุดๆไหม
มาไกล <laughs> สุดมาก
ฮะ
สุดมากค่ะก็ถ้าเป็นตามหลักก็เอ่อเป็นการล้างของดีท็อกและการดีท็อกข้างในค่ะว่าอะไรที่มันไม่ดีที่เราเคยผ่านมาไม่ไม่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันก็ดีการกินการดื่มการใช้ชีวิตทั่วไปของเราอะค่ะบางทีมันมีสารตกค้างหรือใดๆเนาะ
อ่ะ อ๋อ อืม อืม
ก็ใช้ถ้าเป็นหลักศาสตร์ของวิชาก็คือใช้ครูบาอาจารย์ในการดันของเก่าของไม่ดีออกมาที่มันตกค้าง
ค่ะ อืม ของที่มันไม่ดีให้มันออกมาจากตัวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะรวมถึงบางทีอาจจะมีเรื่องคุณไสยไสยศาสตร์ยุคสองพันยี่สิบหกมันก็ยังมีอยู่เนาะอาจก็ต้อง
อืม ค่ะยังมี ยังมียังมี
ก็ต้องเชื่ออยู่บ้างนะคะใครโดนมาก็ออกกันเป็นเท่าที่เห็นเลย
ค่ะ อ่าจะหลบอยู่มุมไหนไม่เหลือเลยค่ะมาม้างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะโหดจริงๆแต่ก็ต้องทำใจมาว่าโหดจริงๆค่ะโหดโหด
อ่า โหด ฝึกความอดทนแข็งแรงแข็งแกร่งเนาะ
โหดมาก อืมสุดยอดไปเลยค่ะมังกาย
อ่า แต่ถ้าหลายๆคนอย่างฟังหมอก้อยพูดก็เหมือนกันนะ
มา
หมอก้อยบอกว่ามาถึงวัดนี่เหลือแค่ตังค์แค่สองร้อย
อ่าค่ะ
จนทุกวันนี้มาเรียนกรรมฐานพลิกชีวิต กลายเป็นหมอก้อยผู้โด่งดังเหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ย
อ่าใช่
เนาะ มันอย่างเงี้ย
แล้วก็มีได้ทรัพย์
ค่ะ
อ่าก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของบุคคลเหมือนกันใครทำใครได้
ใช่ใช่ใครทำใครได้
อ่าก็มาอยู่วัดไม่มีตังค์มาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตกงานมาเหมือนกันเนาะโยกย้ายงานมาเอาก็มาแต่ว่าเราผ่านการทวนยาแล้วก็มีบำเพ็ญมาแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่ะแล้วมาเรียนไตรลักษณ์เราตั้งจิตเลยของงบ ขอเลยค่ะงานเนี้ย
ค่ะ ขอแล้วนะไตรลักษณ์นี่ขออย่างเดียวเลยเรา
ค่ะการ ใช่ใช่ใช่ก็ขอค่ะก็ได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่ง
ค่ะ อาสาธุได้เงินมาก้อนหนึ่งเพราะความเชื่อความศรัทธา
ค่ะ อืมค่ะ
ปฏิบัติเองทำเองได้เอง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลต้องลองทำ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมาค่ะต้องมา
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณพี่มากๆ ตอนนี้กำลังเรียนไตรลักษณ์คู่กันกับแอด พร พารวยไปค่ะ แล้วเราจะจบจากไตรลักษณ์เราจะมาสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงเนาะผ่านไปจุดๆนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันนะ
สาธุค่ะ ค่ะ
ถึงเราจะได้แค่นี้เราภูมิใจไหม
ภูมิใจภูมิใจค่ะใช่จากเดิมที่เราไม่มีฐานไม่มีอะไรเลยเราก็มา
เนาะภูมิใจเนาะเพราะว่าเราทำได้ ค่ะ
ดีค่ะลองมา
ดีขึ้นค่ะเอายังไงขอบคุณคุณพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่ม อ่าก็จะมาครบแล้วนะคะพี่น้องนอนนักเรียนค่ะ พี่น้องค่ะ ฝึกอภิญญานะคะ พี่น้องค่ะ ทุกอย่างแลกเปลี่ยนมาโดยความอดทนนะคะ พี่น้องค่ะ การฝึกกรรมฐานมีแต่ความอดทนอดกลั้นอย่างเดียวค่ะ พี่น้องค่ะถ้าบ่อดบ่ทน บ่สำเร็จค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นการที่ว่ามาเฮ็ดให้ร่างกายเฮาทุกเวทนาส่ำใด วิบากกรรมเฮาหลายเฮาหน่อยเฮาสามารถมาฝึกได้ค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่อง กดรอไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะกลับไปนี่แอดสิไปนั่งขอกับย่าเต่าสามโตแข็งๆฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามต่อย่าเต่าค่ะพี่น้องค่ะรังเขาหนึ่งหกเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะตามต่อเด้อค่ะพี่น้อง